ใช้ปฏิปุจฉาถามผู้ที่มาซักพวกนักเทววิทยา ในเมื่อเขาอ้างว่ามีพระเจ้าผู้สร้างแล้วเทคนิคในการที่จะใช้ปฏิปุจฉาถามก็อีกข้อหนึ่งว่า หากว่ามีพระเจ้าผู้สร้าง พระเจ้าเป็นเหตุของโลกใช่ไหม เขาบอกว่าใช่ ถ้าเป็นเหตุของโลกแล้วอันใดที่เป็นตัวเหตุแสดงว่าอันนั้นจะต้องเป็นผลของเหตุอีกอันหนึ่ง อ่าอันนี้เป็นหลักของตรรกวิทยาหรือหลัก logic นะ หลัก logic ซึ่งโลกในทางวิทยาการรับรองแล้วสิ่งใดที่มันสามารถเป็นเหตุให้เกิดอีกสิ่งหนึ่งสิ่งสิ่งหนึ่งได้ สิ่งนั้นจะต้องเป็นผลมาจากเหตุอีกอันหนึ่ง อ่าสิ่งใดที่มาเป็นสิ่งใดที่เราถือว่าเป็นผลสิ่งนั้นก็ต้องมีเหตุ สิ่งใดเป็นตัวเหตุสิ่งนั้นต้องเป็นผลมาจากเหตุอีกอันหนึ่ง ยอกย้อนซับซ้อนลึกเข้าไปทีละชั้นทีละชั้น เพราะฉะนั้นหลักการอันนี้น่ะทางพุทธศาสนาเราจึงถือว่าพระนิพพานน่ะพ้นจากเหตุและผล พระนิพพานไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผล ถ้าถ้ายังพระนิพพานยังถือว่าเป็นผลอยู่คือพระนิพพานถ้าหากว่าเป็นผลของมรรคแล้ว นะพระนิพพานต้องไม่เที่ยง เพราะสิ่งใดเป็นผลอันผลิตมาจากเหตุสิ่งนั้นก็ต้อง สามารถจะเป็นเหตุให้เกิดผลอีกสิ่งหนึ่ง เช่นเดียวกับสิ่งใดที่เป็นเหตุให้เกิดผล สิ่งนั้นก็จะต้องเป็นผลมาจากเหตุอีกอันหนึ่ง ยอกย้อนซับซ้อนกันเข้าไป เหตุนั้นเมื่อพระพุทธองค์จะแสดงเรื่องนิพพานธรรมแล้ว พระองค์จึงยกว่านิพพานนั้นน่ะพ้นจากความเป็นเหตุและพ้นจากความเป็นผล นะ อ่ามรรคจิตเป็นเหตุผลจิตเป็นผลของมรรคแต่ผลจิตนั้นไม่ใช่นิพพาน ตัวผลจิตนั้นไม่ใช่นิพพานมรรคจิตกับผลจิตเอานิพพานเป็นอารมณ์ ตัวมรรคจิตกับผลจิตเองไม่ใช่นิพพาน อ่าเพราะฉะนั้นจึงแสดงว่านิพพานไม่ใช่ผลและก็ไม่ใช่เหตุนี่เราแสดงกับทัศนะง่ายๆอย่างนี้ ก็เมื่อท่านถือว่าพระเจ้าผู้สร้างเป็นเหตุของโลกแล้ว ในหลักแห่ง logic คือตรรกวิทยาอันอันเป็นวิทยาการว่าด้วยเหตุผล พระเจ้าก็คือผลของเหตุอีกอันหนึ่ง ท่านจะยอมรับไหมเขาบอกไม่ได้ไม่ยอมรับพระเจ้าไม่มีใครสร้างได้ ถ้าท่านไม่ไม่ยอมรับพระเจ้าไม่มีใครสร้างได้พระเจ้าก็เป็นเหตุของโลกไม่ได้ เพราะว่าในคำพูดท่านเองท่านบอกพระเจ้านี่เป็นเหตุให้เป็นผู้เป็นเหตุเป็นต้นเหตุของโลกเพราะเป็นผู้สร้างผู้รังสรรค์ถ้าอย่างนั้นแล้วท่านก็ต้องยอมรับโดยปริยายสิว่าพระเจ้าต้องเป็นตัวตัวผล สืบมาจากเหตุอีกอันหนึ่งท่านยอมรับไหมเล่า เรายืนยันคำนี้ในเรื่องคำว่าเหตุกับผลเหตุกับผลเนี่ยยืนยันเขา เช่นในคำนี้กับเขา ถ้าเขาบอกว่าไม่ยอมรับถ้าไม่ยอมรับท่านท่านก็ต้องไม่ยอมรับเหมือนกันว่าพระเจ้าไม่ใช่ผู้สร้างโลกคือไม่ได้มีเกี่ยวมีเยื่อใยเกี่ยวดองอะไรกับโลกเลย ถ้าเอาว่าพระเจ้าเป็นผู้ให้กำเนิดโลกแล้วตัวพระเจ้านั่นแหละจะต้องเป็นผลของเหตุอีกอันหนึ่งเหตุอันนั้นคืออะไรล่ะ แสดงว่าพระเจ้าไม่ใช่เป็นผู้สัพพัญญูหรือเป็นผู้สรรพสิทธิ์เพราะว่ายังต้องผลิตมาจากเหตุอันลี้ลับอีกอันหนึ่งต่อมานั่นก็คือพระเจ้าจะต้องมีพ่อแม่บิดามารดาเหมือนกัน เขาบอกพระเจ้าเกิดเองได้มันจะมันจะต้องอาศัยเหตุอาศัยผล หากเช่นนั้นทำไมท่านจะยอมรับทฤษฎีทางพุทธเราบ้างไม่ได้ว่าโลกเกิดจากวิวัฒนาการ เกิดจากธรรมดาเกิดจากเพราะพระองค์ไม่ใช้คำว่าธรรมฐีติธรรมนิยามเนี่ยโลกเป็นธรรมฐีติธรรมนิยามโดยไม่ต้องมีเอามือพระเจ้ายื่นมือมาเกี่ยวข้องไม่จำเป็น ทำไมท่านยอมรับไม่ได้ ท่านท่านสิ กับคัดค้านพวกเราชาวพุทธในข้อที่ว่าหาว่าพวกเราชาวพุทธเนี่ยรู้จักแต่ผลไม่รู้จักเหตุนะเพราะว่าโลกอาจจะเกิดเองลอยๆไม่ได้แต่ตัวท่านเองนะก็กำลังจะรู้จักผลไม่รู้จักเหตุเหมือนกัน ถ้าหากว่าท่านจะยอมรับพระเจ้าสืบมาจากเหตุอีกอันหนึ่งแล้วเราชาวพุทธก็ยอมรับเหมือนกันว่าโลกนี้จะต้องมีเหตุอันหนึ่งอยู่เบื้องหลังแต่หากว่าท่านไม่ยอมรับว่าพระเจ้า สืบมาจากเหตุอันหนึ่งเป็นผู้เกิดเองได้แล้ว เราชาวพุทธก็ถือว่าโลกนี้เกิดโดยหลักธรรมดาคือหลักธรรมฐีติธรรมนิยามตาดา เหมือนกัน ฉะนั้นท่านจึงไม่ควรที่จะมาตั้งข้อปรับประวาทหักล้างจู่โจมเราชาวพุทธหาว่าพุทธศาสนาเรานี่ไม่รู้จักพระเจ้าผู้สร้างเรารู้จักพระเจ้าผู้สร้างถ้าหากว่าจะมีนะ พระเจ้าผู้นั้นคืออวิชชา ในฐานะที่ว่าอวิชชานี่เป็นบ่อเกิด ของชีวิต ของความของวัฏสงของความดวงวิญญาณที่เข้ามาเวียนว่ายตายเกิด อวิชชาถ้าฐานะของพระเจ้าจะมีอยู่ฐานะของพระเจ้านั้นชาวพุทธถือว่าเป็นอวิชชาซึ่งไม่ใช่สำหรับหน้าที่เราชาวพุทธต้องมาอ้อนวอนบูชาตรงกันข้ามเราชาวพุทธถือว่าอวิชชานี่เป็นตัวที่จะต้องถูกทำลายไปเพราะเป็นต้นเหง้าแห่งความทุกข์นานับประการของสัตว์โลก ผิดกับท่าน สรรเสริญเยินยอ ผู้ที่สร้างทุกข์ให้กับท่านคือสร้างโลกโลกคือความทุกข์ พระเจ้าผู้สร้างโลกน่ะ ได้สร้างโลกขึ้น อย่าง ใช้ความผาสุกสมบูรณ์ทุกประการหรือหรือว่าสร้างทั้งความทุกข์มาให้ด้วย ถ้าโลกนี้มีแต่ความสุขารม ไม่มีเกิดแก่เจ็บตายก็น่าจะอภิรม ชื่นชมสดุดีพระคุณของพระเจ้ารอ แต่ตรงกันข้าม โลกนี้ไม่ใช่มีสิ่งที่น่าอภิรมอยู่ทุกเมื่อเชื่อยามนะ ประเดี๋ยวแผ่นดินไหวประเดี๋ยวโรคระบาดนี่ความทุกข์นานับประการของมนุษย์ โรคภัยไข้เจ็บใครสร้างมาใครบันดาลสิ่งนั้นมาจากอะไร นี่เราถามอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราชาวพุทธที่จะไปอ้อนวอนกราบไหว้ท่านผู้ที่บันดาลให้มีโรคภัยไข้เจ็บให้มีโรคติดต่อให้มีไอวาให้มีตัว โรคทรพิษโรคจับสัน ให้บันดาลให้แผ่นดินไหวให้บันดาลให้น้ำท่วม เราไปกราบไหว้ไม่ลงคอหรอกท่านผู้กับกระทำบันดาลอย่างนั้นเราทำกราบไหว้ไม่ลงคอ นี่เพราะฉะนั้นทัศนะของชาวพุทธพระเจ้าก็คืออวิชชาพระเจ้าในฐานะสร้างโลกก็คืออวิชชา อวิชชาคืออะไรคือความโง่ ความอัญญาณความไม่รู้ความจริงของชีวิต นี่ ซึ่งเป็นสิ่งจุดแรกที่นักปฏิบัติธรรมของพุทธศาสนาจะต้องกำจัดไป เรามีวิธีโต้ตอบกับนักวิทยาเทนักเทววิทยา อย่างนี้ ในที่นี้อยากผมอยากจะเสนอหนังสือที่มีค่าเยี่ยม ที่ ถ้าคุณเจ้าทุกรูปควรจะมีประจำย่ามทุกเล่ม ทุกๆทุกๆย่ามไป ในกรณีจะไปโต้ตอบกับพวกนักเทววิทยาเขานะ ผู้บาทหลวงและผู้มิชชันนารีแผ่ศาสนาเขาจะมาย่ำยีพุทธศาสนาโดยมาท้าโต้วาทีหรืออะไรแล้ว